โรงเรียนทุกท่านนะคะ ประจำที่บูธเลยนะคะ เพื่อรอท่านรองไปเยี่ยมที่บูธนะคะ เรียนเชิญท่านผอ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละโรงเรียน รอท่านรอง ที่บูธได้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายรูปที่บูธได้เลยนะคะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนนะคะ ที่บูธของท่านเลยนะคะเดี๋ยวรอ ค่ะเดี๋ยวท่านรองชนะชนก็จะไปตามบูธแล้วก็จะไปถ่ายรูปนะคะกับ เยี่ยมชมบูธนะคะแล้วก็จะได้ 80% และจะมีอีก 2 กิจกรรมที่คุณครูจะเวิร์กช็อปนะคะก็คือ ฐานของ คุณครูวรินทร์แล้วก็ฐานของคุณครูกระต่ายเองเนี่ยแหละนะคะส่วนอาหารนะคะส่วนอาหารคุณครูที่มาจัดนิทรรศการในนามของโรงเรียนจะได้คูปองอาหารฟรีนะคะในการ รับอาหารวันนี้นะคะทางสมาคมก็จะดูแลนะคะแต่ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะที่ support ในเรื่องของการเดินทางการขนของขนสัมภาระในการจัดวันนี้นะคะเพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการขนสัมภาระมานะคะ ก็จะได้คูปองรับอาหารนะคะก็จะไปรับอาหารที่ร้านที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะไปรับอาหารที่ร้านที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
เรียนได้เลยค่ะดูชื่อโรงเรียนด้านบน
แล้วก็น้ำนะคะร้านน้ำอันนี้จะเป็นร้านน้ำที่คุณครูสามารถไปซื้อหาได้ด้านนอกเลยนะคะ ในปีนี้กลัวคุณครูหิวนะคะก็เลยมีร้านอาหารมา2ร้านนะคะส่วน ใบนะคะในใบประเมินด้านหลังจะมีใบที่จะต้องให้ เจ้าของบูธเซ็นนะคะจะต้องมีใบที่ให้เจ้าของบูธเซ็นนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณครูแต่ละ ในรอบนี้นะคะก็ จะมีเจ้าหน้าที่คุณครูของบูธในแต่ละบูธก็จะ รอคุณครูอยู่นี้ค่ะ